ข้าไม่ลงหรอก
ไปส่งผมหน่อยได้ไหม
ส่งอะไรพระเจ้าไม่เคย
อ๋อ
เป็นผู้รับใช้ เจ้ามีม้าแล้วก็มีเกวียนหรือเปล่า
เนี่ยพระเจ้าผม พระเจ้าได้สร้าง
ผมไม่มีอะไรเลยผมต้องไปตรงนู้นอะ
เจ้า
เจ้ามีกีตาร์ตัวหนึ่งเจ้าก็เอากีตาร์มันจำนำข้าไว้สิ
<laughs> มันสั่งไม่ได้ครับกีตาร์
เจ้า
เอาไงดีเราไปหาตัดคลิปดีวะ มันต้องมาเล่นแต่ peak time อะไอ้เหี้ย มันคือคันไหนครับ ยังไม่ได้ทานเลยฮะ เดี๋ยวนะกูใช้ชื่อทวิตว่าอะไรนี่ไอ้เหี้ยเปลี่ยนชื่อก่อนเผื่อมันมีคนไอ้นี่ไงมันจะมีแบบรุ่นใหญ่รุ่นโตไง ที่แบบเขาไม่ทำอะไรอะ เบอร์พี่เบอร์อะไรวะ0673492ไหนลองดิเอ้าไอ้เหี้ยแม่งขึ้นโจ๊กบูรพาไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอ เอาใหม่เอาใหม่ ร้องเพลงโทรจุด0673492อันนี้ เอาทำไมมันยังขึ้นโจ๊กบูรพาอยู่อ่ะ <laughs> เฮ้ยมันเปลี่ยนยังไงวะ เอ้า คุยสัตว์ รุ่นใหญ่รุ่นโต MKK เหรอ ไม่มันเปลี่ยน มันมีเพย์เช็คด้วยว่ะ ดูเงินกูดิ นี่ไงมีคนโทรมา สวัสดีนะ
ฮัลโหลค่ะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออเพลงละเท่าไหร่เหรอคะ
ที่นี่กันมาร้องเพลงแล้วเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
เหมาเท่าไหร่คะเนี่ย
เหมานี่คือกี่เพลงครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณอยากฟังกี่เพลงดีกว่า
เออ นั่นน่ะสิคะไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอยากฟังอะค่ะหมอล็อกกูอีกแล้ว
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปร้องเลยเดี๋ยวแล้วแต่คุณจะให้
ได้เลยค่ะเจอกันหน้าโรงพยาบาลนะคะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ โรงพยาบาลคือตรงไหนครับ
บ้านอยู่ตรงไหนคะ อ่าเห็นแมปไหมคะเห็นแมปไหม
เห็นครับเห็นครับ
เป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรอะขีดหัวใจอะค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ เรทเท่าไหร่ครับโอ้ยทำไมคนทักก็เต็มเลยอ่ะ ไม่รู้เลยครับ
โจ๊กอยู่ไหม
เอาใหม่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 
ฮะ
โจ๊ก ID เท่าไหร่
ครับ
ไม่
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาให้นักร้องเขาร้อง
ID
ไอ้เดี๋ยวร้องไม่จบอ่ะงั้นก็นักร้องคนนั้นก็ไม่ได้ร้อง
521ครับ
521
อ่ะต้องร้องคนละเพลง
ใช่ครับ
จะมาดีกว่าวะไปทำงานดีกว่าวะ
โอ้ ไม่เร็วร้องเพลงเร็ว
ก็เขาลองพอนั่นน่ะ
เร็วก่อนนี
เร็วพี่เร็วๆรีบ้ร้องรีบร้องรีบร้อง
ไอ้เปียก เอาเราไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วอ่ะเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟัง
โอ้ 2 ล้าน
200,000 200,000
ให้เขาร้องก่อนให้เขาร้องก่อน
ยังไม่จบเลยโอ
เอ๊ะทำสมาธิก่อนนี่ให้เขาร้องก่อน
้
กูร้องเพลงอะไรดีนี่
เอาเพลงเดี๋ยวไปเรื่องอย่าคิดก่อนเอาจีหอยได้ไหมขอจีหอยอ่ะ
เดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้ฟังแล้วกัน
อ่ะ ว่าไป เอากดบริจาคได้นะครับกดบริจาคได้นะครับ
งานดำทำไม่ได้นะ
ได้แล้วครับ 5 บาท
ว่าแล้วทำไม
กะลัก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 
เฮ้ย เฮ้ยว่าแล้วทำไมเขาร้องเพราะ เขาดูดนมอยู่นี่เอง ปูวงศิษย์ก็มาว่ะ
สงได้กินข้าวคู่หัวหอมลมพัดดอมมาแต่ใส
อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้ไอ้เชี่ยกูไม่พลาดเลย
จากผู้ใดบุญเอาหรือว่าสิเป็นงานแต่ง
เออ อันนี้เวอร์ชันไหนเนี่ยเวอร์ชันทำไทยใช่ไหม
สงสิมีก้อยสินซอยโจเหล่าข้าวถึงนอยามแลง
โอเค
มันคือสิมีแห้งคันได้จากโบกสาวหนึ่ง
เออ
ยางละทงมาหาฟ้าหน้าคอยพุ่นละเด้อ
รออะไรให้กูเนี่ย
แม้นงานแต่งผู้ลอคิดว่างานบุญแจเขา
โอ้ไป
เบิ่งคักคักก่อนนะบักใดคือเป็นผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เชิญเฮา ยังคือหน้าด้านมา
ลองต่อพี่ลองต่อกันเลย
ลีให้อยู่ข้างลักหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ
อันนี้มันวิสกี้ขาวด้วยว่ะเพลงแนววิสกี้ขาวอะ
เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตะมวนให้
ปี 40นะนี่
เป็นยังเฮาคือห้องไห้ เจ็บแต่นาย
เปลี่ยนเพลงได้ไหมพี่เปลี่ยนเพลงกี่บาทอ่ะ
มันบ่มวน
โอ้ ถึงโบกถึงโบก
โลโลโลเปลี่ยนเพลงกี่บาทอ่ะพี่
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล่ายาป่าปิงเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผใครแน่แต่ไปรอหาเส้นเหล่าบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
ต้นเอากูเป็นคนแก่ให้หน่อยดิกูจะไป คอนเทนต์พระเจ้าละ
เนี่ย
ขอคนแก่แบบพระเจ้าอ่ะทรงพระเจ้าอ่ะ
พระเจ้าเหรอ
พระเจ้าพระเจ้า
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วยเป็นพระเจ้าด้วยไปด้วยไปพี่มาไปปั้นก่อนเดี๋ยวไป
ขอเป็นพระเจ้า
ปั้นคนเดียว
ลีให้อยู่ข้างรักหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตะมวนให้
เปลี่ยนเพลงได้ไหมพี่
เป็นยังเฮาคือห้องไห้ เจ็บแต่นาย มันบ่มวน บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาป่าปิงเป็นไงมันบ่บอกกับไผเคยแน่แต่ไปรอหาเส้นเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาป่าปิงเป็นไงมันบ่บอกกับไผเคยแน่แต่ไปรอหาเส้นเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ ขอบคุณสำหรับเสียงปบยุงนะฮะ ผู้เจ็บคอ เดี๋ยวคนนี้เขาขอเพลงอ่ะแป๊บนึงนะ 0224426 ไม่มีรถอ่ะ พี่ชาย จ้ะครับ
เขาโกรธข้าไม่ลงหรอก
ไปส่งผมหน่อยได้ไหม
ส่งอะไรพระเจ้าไม่เคย
อ๋อ
เป็นผู้รับใช้เจ้ามีม้าแล้ว
เนี่ยพระเจ้าผม
เอ
ก็มีเกวียนหรือเปล่า
พระเจ้าได้สร้าง
ผมไม่มีอะไรเลยผมต้องไปตรงนู้นอ่ะ
พระเจ้า
เจ้ามีกีตาร์ตัวนึงเจ้าก็เอากีตาร์มาจำนำข้าไว้สิ
<laughs> มันสั่งไม่ได้ครับกีตาร์
เจ้า
มันเป็นเครื่องมือทำมาหากินของผม
พระเจ้าพระเจ้า
ว่าอย่างไร
พระเจ้าได้กำหนดเหตุการณ์ไม่ได้ผมโอนเงินให้เขา10,000แล้วเขาบิดเพลงผมเนี่ย
10,000เหรอ
พระเจ้าสร้างเหตุการณ์นี้ขึ้นมาปะใช่ปะ
ข้านี่แหละข้าเป็นคนทำเอง
ไปส่งผมหน่อย
ว่าแล้ว
เพราะว่าข้าเห็นเขาเป็นคนขยันเขาร้องเพลงเขาร้องมานานแล้ว
แล้วผมโอนให้เขาไม่
ข้า
เป็นไร
ร้องให้ผมอะ
<laughs>
เขาร้องแล้วแต่เจ้าไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาเนี่ยมันย้อนกลับไปไม่ได้นะ
ช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วผมจะไปยังไงวะ
เจ้าพลาดมันไปเองแต่แม่สาวสองคนในทวิตเนี่ยข้าอยากตามเขาไปซะเหลือเกิน
พระเจ้าไปส่งผมหน่อยได้ไหม
เฮียมัน พระเจ้าหื่นกามจัด
พระเจ้าต้องไปดูก่อนว่าข้ามีรถอะไรตามข้ามาสิ ตามข้ามา
พระเจ้าเจ็บคอไหมเนี่ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่เจ็บหรอกข้าไม่เจ็บเจ้าอย่าวิ่งนะเดี๋ยวข้าจะ พาเจ้าค่อยๆไปคนเราอย่าทำอะไรให้มันรีบเพราะว่าทุกอย่างมันค่อยๆมามันมาตามเวลานะ
เอามานี่จะไปไหนเอามา
อันนี้อะไรเนี่ยใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บแก๊ปเหรอ ข้ากำลังดูอยู่ว่าพระเจ้า ไม่นะพระเจ้ามีรถแค่นี้
มันไปไม่ได้พระเจ้ามันซอกมันขึ้นไม่ได้อะ
โอ้ มันก็สวยแล้วแหละงั้นเจ้าเอารถข้าไปจอดไว้ที่พาว
ผมขับไปเลยได้ไหม
ได้เจ้าขับไปเลยไม่มีใครว่าเจ้า